สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องฝนพาโชคนะครับมื้อนี้ฝนพาโชคกามาตามต่อแนวทางของหลวงปู่พระธุดงค์คำชะโนดนะครับเนาะนำไปฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับก็จะมา ติดตามหาแนวทางเด็ดๆไปฝากนะครับก็รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับ
คันว่าดีก็ดีนำคันว่าร้ายก็ร้ายนำ
ครับนมัสการครับ
ร้ายไปร้ายมันดีไปดีมันเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ว่าเฮาเฮ็ดถูกต้องตาม
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบัญญัติล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ถูกใจกับเจ้า
ค่ะ
ทางไปทางมาก็เดินไปบ่เป็นหยัง
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ทางเจ้าเจ้าบางแต่แต่ก็อยู่ไป ข้อยบางซี่ข้อยก็เฮ็ดไปก็แล้ว
ครับ
แต่ส่วนมาก คนบ่ไปทาง แย่ที่ผิดหลายซุมื้อนี้
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้าพยายามบ่มักปฏิบัติ
อ๋อครับ
บ่มักปฏิบัติ คำพระพุทธเจ้าสอนไว้ ทรงไว้ สร้างกำเนิดไว้ให้คนดี
ครับ
มนุษย์โลกเขาโอ้ บ่ไหว
อันนั้นใส่จานต่างหากนี่
ครับ
นั่นจะมาใส่จาน เออนะเก็บดอกไม้ก็มี
เนี่ย
อ๋อเจ็ดนะเอาผ่าเจ็ดนะครับ
พวก พวกก็ต้นกำเนิดแท้ๆกำเนิด ศาสนาพุทธแท้ๆนี่แหละชุดเดียวคือมหานิกาย
ครับ ครับ
มหานิกายต้นกำเนิดเด้
ครับ
เอิ้นว่ามหานิกาย
พวกกล้อง
ธรรมยุต
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นพูด
ก็มารอง
อยากเห็น
ธรรมกายก็มารองเด้
ครับ
เป็นจั่งซั้นมันก็เลย ก็นี่เป็นคนละทางคือว่าล่ะบ่ว่าดอกบ่ว่า
ครับ
เขาเจ้าก็หา เจ้าหนึ่งเฮาก็หาเจ้าหนึ่ง
ครับ
ก็บ่ว่ากันบ่เป็นหยัง ถือไปถือมันดีไปดีมัน เนาะ
ครับครับ
เจ้าว่าดีทางนั้นก็ไปข้อยว่าดีทางนี้ข้อยก็ไปเนี่ยไปไปวัน
ครับ ครับ
ใหญ่ไปแล้ว หากินกูปากไผปากมันคือว่านั่นล่ะ
ครับ
คือพ่อแม่เพิ่นสอนใหญ่แล้วหากินกูปากเจ้าของเด้อแหล้ว
ครับ
บัดนี้เขาเจ้าหากินทางนั้นเฮาก็หากินทางนี้ก็แล้วเนาะ
ครับ
บางคนก็ติว่าโอ้ยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้วัดมีบ่แพ้อ้าวข้อยบ่มักวัด เจ้ามักวัดเจ้าก็อยู่ไปเถอะแม่
ครับ
บ่ได้ว่าหยังเดะล่ะ
ครับ
นี่แหละ อย่าให้ร้ายกันว่าเฮ็ดก็ว่าอยู่เด้ว่า อย่าร้ายกัน เพราะว่า
สวดซอง
ดีของข้อยบ่แม่นดีของเจ้าว่าไง
ครับ
<coughs> ของเจ้าดีไปจั่งซั้นแต่ว่าข้อยมันดีไปจั่งซี้ซี้เลย แล้วไป เพราะว่าอย่าง ศาสนาพุทธมัน เพราะศาสนาพระคมศาสนาพุทธศาสนาพุทธยึดมันบ่เป็น
ครับ
แต่พูดถือ มันบ่ยึดมั่นถือมั่น
ครับ
คันว่าเรียนว่าท่านทำเอกทำโทมหาหามหาหก เรียนไปอย่างยังบ่ฮู้เด้
ครับ
บ่ฮู้เลยว่าเจ้าของเรียนไปเฮ็ดหยังถามมหาหกประโยคอยู่เลย มันผ่านไปสอนสวนกันอยู่แต่กับเจ้าอะ
ค่ะ
โย่บ่ได้เข้าไปถามตัวแล้ว
เมื่อนั้น
เรียนไปเฮ็ดหยังอ่ะท่านอาจารย์ว่า <laughs> บอก เรียนไปอย่างความรู้หาหามาหกว่าซั่นดอกเรียนจักปี15
ครับ
16ปีแล้วว่าซั่น
ครับ
เรียนไปเฮ็ดหยังแล้วว่าซั่นดอกตอบบ่ได้ตัวไหนว่า
ครับ
การเรียนความรู้ในทางพุทธศาสนาเดี๋ยวนี้พระพุทธศาสนามันแตกนะ ศาสนามันแตกออกเป็น สามสาขาเพิ่นน่ะ
ครับ
ฝ่ายโลก อิสลาม คริสเตียน ฝ่ายธรรม ธรรมยุต ธรรมกาย มหานิกายนี่เป็นต้นตำรับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็แทงกันละแทงหน้าแทงหน้ากัน
อืม
แทงกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้มหานิกายยังน้อยกว่าธรรมยุตได้บ่เนี่ย
ครับ
ธรรมกายยังสู้ธรรมยุตบ่ได้ธรรมยุตอิสลาม
ครับ
แผ่ โอ้ย เดี๋ยวนี้มาพิจารณาเบิ่งแล้ว มหานิกายต้นแท้ๆต้นกำเนิดแท้ๆยังก็ชอบเนี่ยยังก็ชอบเนี่ยน้อยๆยังน้อยๆ
ครับ
อยู่จอมโพนอยู่เป็นจอมปลวกกันแล้วแหลมไปแล้วเบิดสุริยานเบิดอยู่
ครับ ครับ
เป็นซั่น ญาติเบิดอยู่
ครับ
เพราะว่าใส่เสือกรัดเจ้าของหลายโพด
ครับ
ธรรมยุตพายออกไปว่าจะอยู่ทุกบ่มีธรรมยุตเบิด
ครับ
แต่ว่ามันก็ เขาเจ้าก็ถือ ปกติแล้วเขาเจ้าถือภาพเลยธรรมยุตอะ
ครับ
ชุดขาวเด้ธรรมยุต
ครับ
อ่า ถืออะไร ไอ้ กอิสลาม ภาพนี้อิสลาม
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ดีเพราะเขาเจ้าอยู่
ครับ
แต่ว่าบาดนี้ธรรมยุตที่เผยแพร่ขยายออกโอ้ยหลายหลายหลาย ได้จากอุดรโอ้ ตำรวจก็3,000มหานิกายบ่เกินพัน
ครับ
ต้นศาสนาแท้ต้นของ พุทธแท้ก็ยังทำให้เจ้าของเสียหายอยู่ กับผู้ใหญ่ล่ะ
ปู่
กับเดิมก็กับผู้ใหญ่ล่ะ
เอานี่ครับนำจตุปัจจัยนะครับเนาะมาถวายปู่เพิ่นนะครับในมื้อนี้นะครับเนาะ
บ่อันนี้ก่อนบ่
แล้วก็
นี่อย่าง
นำปัจจัยมาถวาย
อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้ปัจจัยมาถวายให้ปู่
ถวายให้ปู่ค่ะ รับพรด้วยกันเนาะค่ะ
สุขติบาสุปาจโรสุสิโยสุปะกโดราชบาโรไวรากตาเทวังตะโพกังรับดาวุทังตะโพกังเป่าอยู่เด้ทั้งหลายอยู่ในทานขอให้ทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุขการไม่ว่าชาติที่ได้ชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจะถึงความพ้นทุกข์พระบรมสุโคนิพพานคนกรุณาดลเถิดเจ้าปฏิทังตุภังสิปะเมวัตปิตตุสัพพิปุรุสกปาจโตปรระโสยถาปริสุโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวัตรายโย สุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสิริจริจังพุทธาปจายโยจัตโรตบาวัตติอายุโดสุขังภาลัง
สาธ
สาธุปู
ุ เอามาที่ในกติ ให้ปู่ปลุกเสกผ้ายันต์เนาะผมสิได้ นำไป ให้ญาติโยมเพิ่นผู้เพิ่นสั่งจองไว้นะครับเพราะว่า
ให้ญาติโยมนะคะ
สมุดเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่เพิ่นทำบุญไว้นะคะ
เดหะไกโตสุสาโตโสวิเดหะไกโตสุสาโตโสวิเดหะกติโตสุสาโตโสวิเดหะไกโตสุสาโตโสวิเดหะกติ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 โตสุสาโตโสวิ โอมาตาลกาลเกกะริยาละเลยะระกแปบากาปฏิลาคาวะแปปะเวปะเวตุโอมาตาลตาลเกกะริยาละเลยะระกแปมากาปฏิลาคาวะแปปะเวปะเวตุโอมาตาลกาลเกระยาละเลยะระกแปมากาปฏิลาคาวะแปปะเวปะเวตุโอ ที่จากที่บุญดังที่ที่กยากตาที่กัตตากตากโตที่ละโพธินังจะปฏิวัติเวรับอยู่เฉยๆตัวผิดของท่านเถิด
สาธุนะครับ
สาธุสาธุ
นะครับปู่เพิ่นก็ได้
ปลุกเสกให้แล้วนะคะ
ทำพิธีปลุกเสกให้แล้วนะครับเด้อมื้อนี้ก็สิได้
ค่ะ
รับจากปู่ไปนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ได้ทำพิธีปลุกเสกให้นะครับ
ค่ะ
ก็สิได้นำไปส่งให้นะครับเด้อผู้ใดที่
ไปทางไหนอีก
เอ
จะได้เอาผ้ายันต์ไปให้
ก็ไปทาง ฮะ
จะได้เอาผ้ายันต์ไปให้โยมญาติโยมเพิ่น
เอ
เอาผ้ายันต์ไปให้ญาติโยมเพิ่น
อไปโลด ไปโลดให้เขาเจ้า เฮือนเสร็จเฮือนขวง เฮือนลันเฮือนดัง คนเจ็บป่วยอยู่บ่เซา บ่เดียวผู้ใดเจ็บผู้ใดเก็บ ผู้ใดป่วยผู้ใดป่วยเป็นเล็กเป็นน้อย เป็นเจ้าแหกเจ้าขวน
อ๋อเป็นเสา
ค่ะ
เป็นปรับโลด
แหกเสาขวนเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
ก็คือ
ค้าขาย
ครับ
ได้การค้าการขาย
ครับ
ว่าเดี๋ยวขายแพงหลายเขาก็บ่อยากเข้าได้เนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> อีกอย่างหนึ่งบ่เดียวก็ว่านาทีด้วยเขาบ่อยากเข้าได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ก็คือการค้าการค้าการขายนี่ก็คือใช้ผ้ายันต์ได้เนาะปู่เนาะ
ก็ เอ อผ้าขายค้าขายเนี่ยเอาไว้ทั้งหัวคนคอกว่าเขาบ่ออก
ค่ะ
โอ้แขนมันสูงๆ
อ๋อ ครับก็คือ
ค่ะ
คนลอย
เอาแขวนไว้
เออ
สูงๆหน้าปล่องคนเข้าคนออกนะ
แขนมันสูงๆคนลอย
ค่ะ
ครับเนาะ
มันดีไป108อย่างตัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ผู้คนที่ไหนโชคลาภบ่ค่อยมีก็เอาไปไว้
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ค่ะเกี่ยวกับโชค
ไว้
ครับ
ลาภเลยเนาะค่ะ
หัวที่นอนเจ้าของก็ได้
ครับ
แต่ว่าอัน พวกกัน ถือไทยถือเทียมมันเอาไว้บ่ได้เด้
อ๋อ
<laughs> พวกถือไทยถือเทียม
อ๋อที่มีอันลูก
ถือพวก ร่างทรงร่างเชื่อไว้เยอะบ่ต้องเอา
อ๋อ
ร่าง
อืม
ครับ
ทรงบ่ร่างทรงบ่ต้องเอาไป
ค่ะ
อ๋อร่างทรงนี่เอาไปบ่ได้เนาะ
ว่าอย่างนั้น
อ๋อส่ง
ปู่เนาะ
สิ่งที่มาส่งกัน
ไปก็ได้
ครับ
มันสิบ่เข้าใกล้
มันสิบ่เข้าใกล้
เข้าใกล้หรือ
อ๋อ
108นี่เนี่ย
ค่ะ 108
ครับ
108นี่ อันตราย
อืม
อ๋อครับ
ผีปอบผีเปิบนี่เข้าบ้านเลยเอาไปติดไว้เสาหักบ้านโลด
ครับ
มันมีหอภูมิบ้านนี่เนาะอันที่บ้านโลด
ครับ
บ้านนี่ภูมิมันสิกอก ขวดลากผีปอบผีกาแต่ว่าโอ้ยคนบ่มีดอกซุมื้อนี่แต่
ค่ะ
ครับ
โบราณล่ะ
ค่ะ
โบราณมีอยู่ที่บ่มีดอกเขาบ่ถือ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออเป็นหยังก็โรงพยาบาลโลดตายก็ตาย <laughs>
ครับ อ๋อก็คือ
ป่วยงอกๆแงกๆ
ค่ะ
ให้เอาไปไว้
เนาะ
เสาเรือนบ่ปู่แล้วก็เอาติดตัวเราก็ได้ครับ
ก็ไว้เอาไว้เสาเฮือน เสาเข็ดเสาขวาง แต่คนซุมื้อนี่ บ่สังเกตดอก
ครับ
คือจังอยู่นำบ่เนี่ย ใกล้ๆบ่เนี่ย
ครับ
จนว่าโอ้ยพอแห้งจังค่อยว่า โอ้ยเฮือนลั่นเฮือนดังเอาผู้นั้นผู้นี้ไปก็แฮ่งดังขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นก็เลยเอาเราเฮ็ดผู้นี้ล่ะเอาไป เจ้ารถใส่ไปทองไปเสียบไว้ใต้ตาดีว่าเสียบไว้มิดจัด
อืมค่ะ
อ๋อครับ
มิดจัดเลย
ค่ะ
นี่แถวบ้านใกล้ๆบ่เนี่ย
มิดจัดเลยเนาะปู่เนาะครับ
อืม
แต่ว่าบ้านนี้ <coughs> เฮือนเสาปูนก็สร้างบ้านนี้คือเฮาเนี่ย ชี้ใส่ปลายเสาอะเนาะ
ครับ
มันถูกต่อตาเลยอันนี้ก็เป็นลั่นคือกัน
ค่ะ
อ๋อ
ลั่นคือกัน
คือเรือนนี่ก็
คันถ้าเขาเจ้ารู้จักวิธีทำ
ลั่นครับ
ค่ะ
เสาเดียลานว่าซั่นแต่งหาดอกไม้ไว้แต่ว่าคนซุมื้อบ่ค่อยมีดอกไม้ดอก
ค่ะ
อยู่ปัจจุบัน
ครับ ครับ
ลั่นแล้วก็ลั่นไปตายแล้วก็ตายไป
ครับ
มันก็เลยสั่นจอกก๊อกบาดหนึ่งตัว
ค่ะ อืม
อ๋อครับ
โลกมนุษย์เราสั่นจอกก๊อกบาดหนึ่ง
ครับ
มันบ่ได้ยืดยาวเพราะว่าไปหยังมันก็ทุกอย่างมันสิขอดสิเกี่ยวสุขอ สุรัดสุเร่งเจ้าของก็บ่เบิดเจ้าของบ้านเจ้าของ
ครับ
เจ้าของทำเจ้าของ
ครับ
แต่ว่า ไปเห็นอยู่ว่ามันแม่นเด้ ไปเห็นอยู่ว่าหน้าผมสีสั้นเนี่ย
ครับ
ฝันไป
ครับ
เขาเจ้าเขียนไว้ว่าตัวบักใหญ่เว้าสู่ฟังซื่อๆคือจำบ่ได้ อาทานานิเขปะโต วาโยวุฒาคมิโต อาหารโต จาปีจิตโตกัมมโตสัจจะเตสัจจะวิธาเนดาวิปัสติ บาดนี้ก็เลยมาคิด คำเสื่อน
ครับ
สิดีสิซัวเป็นเจ้าของถือ สิดักเสียบอกก็เป็นเจ้าของแบกเจ้าของพายไม่ใช่บ่ได้ก็เลย
ครับ
แล่ออกไป ถ้าเฮาโอ้อันนี้มันดีทำเบิ่งลองเบิ่งมันดีบ่
ครับ
ถ้าบ่ดีก็เซาทำเอาอันใหม่มาทำ
ครับ
นี่เป็นของดี
อ๋อครับ
อันนี้เป็นก้าวหน้าบ่ เอาหาเงินหาทองกันอยู่ในครอบครัวเนาะ
ครับ ครับ
มันสิก้าวหน้าบ่เป็นก้าวหน้าบ่คันบ่เป็นเจ้างานก็ถอยออก
ครับ
ไปทำแนวใหม่อีกเด้อคือจังอบตอยู่คูแก้วเนี่ย
ค่ะ
ขายยา
ค่ะ
ขายยา